สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ไปชมฟุตบอล บี วาย ดี ดอลฟินลีกสาม ระหว่างอ่างทอง เอฟ ซี พบกับจามจุรียูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ Let's go เอาละครับ เดินทางแล้วครับ ตอนนี้เราใช้ถนนบางปะอินนะครับ วงแหวนรอบนอกบางปะอินอยุธยานะครับกำลังเดินทาง มุ่งสู่จังหวัดอ่างทองนะครับ รถเยอะเลย อ่าเข้าเขตอ่างทองแล้วครับ ถึงอ่างทองแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าอ่างทอง ฟุตบอลเตะ ห้าโมงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเรามาตอนนี้ถึงที่นี่ก็ สิบห้าจุด สามศูนย์ น สิบเอ็ด เอ่อบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ เรามาถึงบ่ายสามโมงครึ่งแต่ฟุตบอลเตะ ห้าโมงนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นดูนะครับว่าลูกชายจะได้ลงไหม ลูกชายเบอร์สิบเก้านะครับพัชรกรนิลพลอยเพชร เล่นกับสโมสรอ่างทอง เอฟ ซี นะครับ วันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ โอเค เราไปกันต่อครับ ถึงสนามอบจ จังหวัดอ่างทองแล้วครับ สนามที่ใช้แข่งวันนี้ครับ มาถึงเร็วกว่ากำหนดนะครับ ยังไม่ถึงสี่โมงเลยถึงสนามละ เดี๋ยวเราไปจอดรอนะครับ แล้วก็เข้าไปชมกันนะครับ ไปกันเลย ถึงสโมสรอ่างทอง เอฟ ซี แล้วครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในสนามดูนะครับ วันนี้ อาจารย์เตอร์ปีเตอร์แพนเบอร์สิบเก้าวันนี้จะได้ลงหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันเลยครับ เข้ามาด้านในแล้วครับ มาชมบรรยากาศในสนามกันนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่อากาศยังร้อนอยู่ตอนนี้ เกือบจะห้าโมงแล้วครับ สี่โมงกว่าแล้ว ทางโน้นเป็นของสโมสรจามจุรียูไนเต็ดนะครับ วันนี้มีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส พี นะครับ ถ้าใครมาที่สนามไม่ได้ก็ชมทีวีอยู่ที่บ้านครับ ปีนี้สมาคมเขาทำดีครับ นายกสมาคมนวลพันธ์ล่ำซำมาดามแป้ง สนับสนุนทุกอย่างเลยนะครับ แล้วครับ
ขอ ต้อนรับสโมสร จามจุรียูไนเต็ด และสโมสรอ่างทองเอฟซี ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการ บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสาม ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
อ่าเบอร์สิบเก้าลงไปแล้วครับ พชรกรนิลพลอยเพชร เบอร์สิบเก้านะครับอาจารย์เตอร์ปีเตอร์แพน
ขอเชิญทุกท่านยืนตรงเคารพเพลงชาติไทย และเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
เกมเริ่มแล้วครับอ่างทองบุกจากซ้ายไปขวา เกือบแล้วครับเกือบเข้าแล้วเกือบเข้าแล้วเกือบเข้าแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ พักสักครู่ครับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน ในครึ่งหลัง สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับ ตอนนี้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
สโมสรอ่างทอง เอฟ ซี ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ส่งหมายเลขสามสิบกมลโพทอง ลงแทนผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า พัชรกรนินพลอยเพชร
อ่าเกมสองเริ่มแล้วนะครับ ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วพัชรกรทีมพลอยเพชรเบอร์สิบเก้า น่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ ติดตามชมกันครับ ครับครึ่งหลังเริ่มแล้วครับอ่างทอง บุกจากขวาไปซ้ายครับ ชมบรรยากาศกองเชียร์ครับ ฝั่งอ่างทองนะครับเยอะเลย เชียร์เยอะมากครับ รอดตายครับ
โอ้ พวกเรามาเชียร์ พวกเรามาเชียร์ ผู้ทำประตูให้กับสโมสรอ่างทอง
เสมอกันสองสอง
เอฟ ซี โดยผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบแปดสลาวุธกำเจิญเกียรติพงศ์
เสมอกันสองสองแล้วครับท้ายเกม ต้องต่อเวลา ต่อเวลาหกนาทีนะครับทดเวลาบาดเจ็บหกนาที
สองประตูครับก็ จบลงด้วยผลเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ
ครับในนามของสโมสร อ่างทองเอฟซี
จบลงไปแล้วครับ ฟุตบอล บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสามระหว่างอ่างทอง เอฟ ซี กับจามจุรียูไนเต็ดนะครับ ผลเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับ เดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้กลับเข้ากรุงเทพต่อนะครับ ไปแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ